โอเคนะครับ อพอดีผมจะขอสัมภาษณ์ครับขอขอสัมภาษณ์ว่า ตอนนี้รถเนี่ย มันมีอาการเป็นเป็นลักษณะใดครับ
มัน อ่า มันเร่งเครื่องบ่ขึ้นค่ะ
อ๋อมันมันเร่งเครื่องบ่ขึ้นหันหน้าไปทางกล้องกันเลยครับ
แม่น <chuckles> มันเร่ง มันเร่งเครื่องบ่ขึ้น แล้วทีนี้เอ่อ
อ๋อ
มื้อหนึ่งอะหนู หนูขับไปเนาะ มัน
ครับ
ขับได้แค่ยี่สิบ
อ๋อมันขับได้แค่ยี่สิบนาที
อืม แม่นค่ะ ขึ้นแค่ยี่สิบ แล้วบางมื้ออะ จั่งมื้อเช้าจั่งซี้ก็สตาร์ตบ่ติด ต้องสตาร์ตเป็นสิบเทื่อกว่าจะติดค่ะ
อืม แล้ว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 ห้องช่องทางการมาทำการตรวจเช็คนี่ช่องทางใดครับ
Facebook
ถามน้ำไผ่มาครับ
เอ๊ย หนูเสิร์ช เสิร์ชใน
ที่
ใน เอ่อ Google ค่ะ
อ๋อ search ใน Google นั่นครับ
ค่ะ
ในการตรวจสอบเนี่ยไปไปทำการตรวจสอบหม่องใดมาในเราครับเนี่ย
ไปศูนย์ค่ะศู
ศูนย์เข้าว่างใดครับ
ศูนย์บอกว่าบ่เป็นหยัง เพราะว่าเอาไปลองเบิ่งแล้วมันก็ยังขับปกติอยู่ แต่ว่าพอมาอยู่กับหนูนี่มัน มันคือมีอาการก็บ่รู้ค่ะ
ตอนไปอยู่น้ำเขาเปรียบเสมือนว่ามันยันหมอเออมันยันหมอมันเลยบ่ค่อยออกอาการ
เออประมาณนั้น ค่ะคิดว่า
มันเลยบ่ค่อยออกอาการนะ
ค่ะ
เออแล้วว่าหันขี่มานี่มันมีอาการบ่
บ่ค่ะแต่ว่า
มันมีห้อยมาหาผมผมสิพาพ่อมานอกป่านนี่เนาะ
นั่นแหละ นั่นแหละ แต่ว่ามื้อเช้าอะมันสตาร์ตบ่ติด
นี่
หนูพยายามตั้งหลายรอบก็
อ๋อครับ
เออ ๆ ก็พอ พอหลายหลายรอบก็ติดอยู่ค่ะ
อ๋อ
แต่ว่ามันก็เคยเป็น อา
อืม บัดนี้ก็เลยเสียมาให้ทางร้านตรวจสอบแม่นบ่
ประมาณนั้น แม่นค่ะ
แล้วบัดนี้ผมถามนะว่าอ่า บางครั้งในการตรวจสอบเนี่ยมันอาจสิอ่าใช้เวลายาวนานเนี่ยจังหน่อยเด้มันสิบ่แม่นปุ๊บปั๊บคือสั่งก๋วยเตี๋ยวเด้อ่ามันก็เลยต้องบอกเจ้าของรถซะก่อน
ค่ะ อา ค่ะ ๆ หนูเข้าใจ ค่ะเข้าใจค่ะ
เออครับมันก็คือในการตรวจสอบมันก็มีหลายขั้นตอนนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าบางครั้งในอาการรถแต่ละคันนี่มันก็สิบ่ค่อยฟ้องฟ้องทันทีเลย
อาแล้วแล้วบางเทื่อหนูขับไปหนูไปติดไฟแดงบัดนี้หนูอะ
มันก็สิบ่ค่อย ครับ
มัน มันคือจั่งมันดับนะ แต่ว่าเครื่องมันติดอยู่
อืม
แต่ว่ามันเร่งเครื่องบ่ขึ้น
อ๋อมันเร่งเครื่องบ่ขึ้น
แล้วรถคันข้างหลังอะมัน
ที่
เขาเจ้าก็ได้แบบ หนูก็
ในในขณะที่ว่ามันเร่งเครื่องบ่ขึ้นนี่มันมีไฟแก่โชว์หน้าจอปะ
อา มี มีค่ะ
อ๋อมีไฟโชว์หน้าจออยู่นะปัญหาก็มันก็คือมันเครื่องมันเร่งไม่ไม่ขึ้นในบางขณะ
ค่ะ ไม่ขึ้น ใช่
มันอยากมันมันบ่อยากขึ้นมันก็บ่อยากขึ้นเลย
แม่นค่ะ
มันอยากรับไหลมันก็รับไหลเลยว่าว่าว่าต่อเดาใจยาก
เออค่ะ ค่ะ หนูว่ามันก็อันตรายอยู่ เผื่อไปขับไป
อ๋อครับ
อั่น ในเมืองอิหยังจั่งซี้แหมค่ะ
อืมครับผมครับผมอ่าบัดนี้ก็ในในการนำรถเข้ามาทำการตรวจสอบเนี่ยครับเฮาก็จะมีเอกสารนะครับ
ค่ะ
เอกสารให้ท่านเจ้าของรถได้รับทราบได้เซ็นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าในในในกระบวนการการซ่อมเนี่ยในกระบวนการการซ่อมหรือราคาการซ่อมเนี่ยเฮาก็สิแจ้งภายหลังครับเฮาก็สิแจ้งภายหลังเดี๋ยวเราจะทักไปทางไลน์นะครับเดี๋ยวเราจะทักไปทางไลน์เราก็จะประเมินค่าใช้จ่ายว่าค่าซ่อมอยู่เท่านั้นเท่านี้เราต้องขอความเห็นชอบจากท่านเจ้าของรถก่อน
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
ว่าสมควรที่จะซ่อมไหมนะครับตอนนี้เราบันทึกคลิปเราบันทึกคลิปเพื่อเป็นเพื่อเป็นขั้นตอนในการดำเนินการซ่อมนะครับท่านท่านเจ้าของรถก็รับทราบไปด้วย
ค่ะ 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 ค่ะค่ะ ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
นี่เราก็จะมีเอกสารหลักฐาน
ค่ะ
วันนี้ที่ท่านเจ้าของรถนำรถมาเราก็จะทำการรับรถได้
ค่ะ
แล้วเราก็จะทำการตรวจเช็คโปรแกรมต่างๆแล้วเราก็จะแจ้งไปในใน
ค่ะ ค่ะ
อาการที่มันเสียมันเป็นอะไรบ้าง
ค่ะ
นะโอเควันนี้ต้องขอขอบคุณ
ค่ะโอเค ค่ะ
ท่านเจ้าของรถเป็นอย่างสูงสวัสดีครับสวัสดีครับครับพี่เลย
ค่ะ
ครับขอสวัสดีนะครับขอสวัสดี เอฟ ซี แฟนๆทุกท่านนะครับวันนี้เรามาทำการตรวจเช็คนะครับเรามาทำการตรวจเช็คในรถยนต์ ฟอร์ด โฟกัส นะครับ ฟอร์ด โฟกัส ซึ่ง เอฟ ซี ของเรา นำมาให้เราทำการตรวจเช็คนะครับหลังจากที่ท่านเจ้าของรถไปตรวจเช็คที่สถานบริการอื่นๆมาแล้วนะครับซึ่งในเบื้องต้นท่านเจ้าของรถยังไม่มีความมั่นใจนะครับดังนั้นเลยมาให้เราทำการตรวจเช็คนะครับเบื้องต้นเราทำการตรวจเช็คนะครับพบปัญหาหลายอย่างนะครับ ซึ่งท่านเจ้าของรถเล่าอาการมาว่า เครื่องยนต์ดับเป็นบางครั้งนะครับพร้อมกับ ในขณะที่วิ่งวิ่งไปนะครับระบบเกียร์ไม่ทำงานนะครับเกียร์ไม่เดินเครื่องยนต์ไม่ไม่พาเกียร์ไปเปรียบเสมือนลักษณะนี้นะครับเบื้องต้นเราก็ทำการตรวจเช็คพบปัญหานะครับมาดูปัญหานะครับ เดินตามมากันเลย เรามาดูปัญหาภายในนะครับ เรามาดูปัญหาภายในหัวข้อต่างๆนะครับซึ่งจะปรากฏขึ้นที่โปรแกรมนะครับจะปรากฏขึ้นที่โปรแกรมมันฟ้อง solenoid โซ solenoid โทษทีครับ solenoid นะครับ solenoid ระบบเกียร์นะครับ shift power เกียร์นะครับไม่ทำงานสมไม่มีความสมบูรณ์นะครับ ในขณะที่อาการของรถก็ ฟ้องต่างที่โปรแกรม ฟ้องขึ้นมานะครับ รถไม่วิ่งนะครับรถไม่วิ่งเปรียบเสมือนว่าระบบคลัตช์ภายในระบบเกียร์ลื่นนะครับ ตรงนี้เราก็รู้ปัญหานะครับเราก็รู้ปัญหาแล้วเราก็จะดำเนินการแก้ไขซ่อมแซมให้ท่านเจ้าของรถต่อไปนะครับเราดูกันนะครับ โอเค โอเคสวัสดีทุกท่าน สวัสดีนะครับสวัสดีแฟนๆนะครับ นะครับสวัสดีแฟนๆนะครับ เป็นการบันทึกนะครับเป็นการบันทึกก่อนซ่อมนะครับเป็นการบันทึกทดลองขับก่อนซ่อมในรถ ฟอร์ด โฟกัสนะครับในรถ ฟอร์ด โฟกัสท่านเจ้าของรถแจ้งมาว่านะครับ วิ่งวิ่งไปเป็นบางครั้งนะครับเครื่องยนต์ดับนะครับเครื่องยนต์ดับนะครับ กับอีกหลายอาการนะครับนะครับอาการต่อมานะครับอาการต่อมาท่านเจ้าของรถบอกขับไป อยู่ดีๆนะครับ เกียร์ก็ไม่ยอมเดินนะครับเกียร์ก็ไม่ยอมเปลี่ยนประมาณนี้ตอนนี้เรามาขับในทดลองในภาคสนามก่อนที่เราจะดำเนินการซ่อมนะครับเพื่อเป็นการ บันทึกข้อมูลนะครับเพื่อเป็นการบันทึกข้อมูล ในก่อนดำเนินการซ่อมไว้ทุกอย่างนะครับนะครับตอนนี้เรามาทำขับทดลองในภาคสนามนะครับ ซึ่งเบื้องต้นเราทำการตรวจเช็คด้วยโปรแกรมนะครับเบื้องต้นเราทำการตรวจเช็คด้วยโปรแกรมเราพบปัญหาในระบบเกียร์ทำงานผิดปกตินะครับ ในระบบ solenoid นะครับ shift solenoid ต่างๆทำงานผิดพลาดนะครับ ตอนนี้เราก็มาลองในภาคสนามว่าอาการดังกล่าวจะเป็นหรือเปล่านะครับท่านเจ้าของรถบอกเป็นบ้างไม่เป็นบ้างก็ไม่ใช่ปัญหานะครับในเบื้องต้นเราทำการตรวจพบแล้วนะครับใน ข้อมูลของกล่องระบบ อี ซี ยู นะครับกล่องระบบ อี ซี ยู Control Module Unit นะครับเราทำการตรวจเช็คแล้วนะครับเราพบปัญหาแล้วนะครับเราก็จะทำการแก้ไขให้ท่านเจ้าของรถนะครับ อย่างสุดความสามารถนะครับพร้อมกับเราจะทำจะเราจะรายงานให้ท่านเจ้าของรถรับทราบทุกขั้นตอนนะครับในขณะที่เรากระทำการทำงานนะครับเราก็ทำไปตามขั้นตอนนะครับทุกอย่างทุก อย่างเราทุกขั้นตอนเรามีระบบเป็นขั้นเป็นตอนนะครับนะครับ ต้องท่านเจ้าของรถต้องเข้าใจนะครับท่านเจ้าของรถก็ต้องเข้าใจในการระบบการทำงานของเราด้วยนะครับ อ่า อ่าเราจะ ไม่ทำตามนะครับเราจะไม่ทำตามคำขอร้องของท่านเจ้าของรถว่ารีบอย่างง้นรีบอย่างนี้นะครับเราทำการทำตามระบบกระบวนการระบบงานของเราจะดีกว่านะครับเพื่ออความชัวร์นะครับเพื่อความชัวร์และความมั่นใจในในใน ช่องทางการทำงานนะครับ ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับสำหรับท่านที่ เดินทางมาหาเรานะครับไกลแสนไกลนะครับที่ไว้วางใจในผลงานและระบบการทำงานของเรานะครับต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับเบื้องต้นเราก็จะทำการแก้ไขนะครับ เบื้องต้นเราจะทำการแก้ไขนะครับใน อาการดังกล่าวนะครับเราจะพยายามนะครับเราจะพยายาม ลดรายลดรายจ่ายนะครับลดรายจ่ายให้กับท่านเจ้าของรถนะครับนี่เป็นใบเอกสารนะครับใบเอกสารที่ทางท่านเจ้าของรถไปทำการตรวจเช็คมานะครับที่ไหนเราไม่ขอบอกเราไม่ขอเอ่ยนามนะครับแต่ในกระบวนการของเรานะครับเราทำไปตามขั้นตอนนะครับเราทำการไปตามขั้นตอนเราตรวจเช็คไปตามขั้นตอนสิ่งไหนนะครับสิ่งไหนที่ทำการลดรายจ่ายให้แก่ท่านใช้ผู้ใช้รถใช้ถนนเราก็จะพยายามลดรายจ่ายให้นะครับเราก็พยายามลดรายจ่ายให้สิ่งไหนเสียเราก็บอกว่าเสียสิ่งไหนไม่เสียนะครับสิ่งไหนไม่เสียเราก็บอกไม่เสียนะครับเราก็จะแก้ไขให้ในทุกด้านนะครับโอเคนะครับท่านไหนมีปัญหาปรึกษาเราได้นะครับแล้วเราก็จะมารายงานให้ท่านผู้ชมให้ท่านผู้ฟังได้รับทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่เราการ เราทำการดำเนินการซ่อมเสร็จนะครับโอเคนะครับสวัสดีทุกท่านครับผม ขอสวัสดีนะครับขอสวัสดีแฟนๆนะครับ แฟนๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับแฟนๆ ฟอร์ด เฟียสต้านะครับ ฟอร์ด โฟกัส ทุกๆท่านนะครับไม่ว่าจะเป็น ฟอร์ด โฟกัส หนึ่งจุดหก ฟอร์ด เฟียสต้า หนึ่งจุดหก นะครับ เสร็จเป็นที่เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยนะครับกับ ฟอร์ด โฟกัส นะครับกับ ฟอร์ด โฟกัส คันนี้มีอาการนะครับ มีอาการเกียร์วืดนะครับ เกียร์กระชากเกียร์กระตุกนะครับนะครับเบื้องต้นเราใช้โปรแกรมทำการเข้าไปทำการตรวจเช็คเราพบปัญหานะครับ เราพบปัญหาในระบบการทำงานของเกียร์นะครับคลัตช์ A คลัตช์ B นะครับนั่นหมายถึงชุดก้ามปูนะครับชุดก้ามปู มีปัญหานะครับชุดก้ามปูในระบบเกียร์นะครับพร้อมกับรถคันนี้มีอาการ ในบางครั้งการระบบการสตาร์ท เข้า safe mode นะครับระบบการสตาร์ทเข้า safe mode เนื่องจากรถสตาร์ทไม่ได้นะครับรถสตาร์ทไม่ได้ ดังนั้นจึงมีปัญหานะครับเราทำดำเนินการเสร็จเรียบร้อยเรามาลองในภาคสนามนะครับ อยากจะย้ำนะครับอยากจะย้ำอยากจะเตือนท่านผู้ใช้รถใช้ถนนนะครับใน ผู้ที่ใช้รถ ฟอร์ด เฟียสต้า หรือ ฟอร์ด โฟกัส นะครับ ซึ่งในรถตระกูล ฟอร์ด นะครับเป็นรถที่มีความนิ่มนิ่มนวลนะครับ เป็นรถที่มีความนิ่มนวลต้องการความนิ่มนวลจากการขับขี่นะครับ ดังนั้นในการใช้งานนะครับท่านเจ้าของรถต้องพึงระวังนะครับในการขับขี่ต้อง ขับขี่แบบนิ่มนวลนะครับเนื่องจากรถตระกูลฟอร์ดรถตระกูลมาสด้าเป็นรถตระกูลผู้ดีนะครับเป็นรถตระกูลผู้ดีดังนั้นในการดูแลรักษานะครับในการขับขี่เราไม่สมควรที่จะขับขี่แบบกระโชกโฮกฮากนะครับ ในการซ่อมนะครับในการซ่อมก็จะเป็นเรื่องยุ่งยากนะครับก็จะเป็นเรื่องยุ่งยากหลายขั้นหลายตอนนะครับ ในดำเนินการซ่อมนะครับจะต้องมีเครื่องไม้เครื่องมือจะต้องมีโปรแกรมนะครับจะต้องมีโปรแกรมเข้าไปทำการโปรแกรมเข้าไปทำการ reset ในส่วนต่างๆหลังจากที่เราดำเนินการเสร็จนะครับไม่งั้นไม่สามารถที่จะ แก้ไขปัญหาได้นะครับระบบการทำงานของระบบเครื่องยนต์ระบบของเกียร์จะเข้า safe mode นะครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวเรามาลองกันเลยนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาลองกันเลยนะครับ โอเคนะครับอ่านะครับ ในรถตระกูลฟอร์ดนะครับในรถตระกูลฟอร์ดการขับขี่นะครับในฟอร์ดอ่า เฟียต้า หนึ่งจุดหก หรือว่า ฟอร์ด โฟกัส หนึ่งจุดหก นะครับ ระบบการทำงานของระบบเกียร์นะครับจะเป็นกึ่งอัตโนมัตินะครับ จะเป็นกึ่งอัตโนมัตินะครับระบบเกียร์จะควบคุมด้วยระบบกล่อง power shift นะครับ จะทำงานตามรอบของเครื่องยนต์นะครับตามรอบของเครื่องยนต์ก็จะทำค่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆแบบไม่มีความรู้สึกนะครับไม่เหมือนระบบเกียร์ออโต้นะครับ เป็นระบบเกียร์ทำงานด้วยระบบ กล่อง power shift นะครับ ควบคู่กันไปกับรอบของเครื่องยนต์รอบของความเร็วนะครับต่างๆนะครับดังนั้นระบบการทำงานของเกียร์จึงมีความนิ่มนวลเหมือนเกียร์ ซี วี ที ในรุ่นใหม่ๆเลยทีเดียวนะครับ ก็อยากจะย้ำอยากจะเตือนนะครับสำหรับผู้ใช้รถใช้ถนนนะครับที่ใช้รถตระกูลฟอร์ดนะครับก็ให้มันดูแลรักษานะครับในการตรวจเช็คในการ ดูแลรักษาในการที่จะเข้าไปทำการตรวจเช็คที่สถานบริการ ต่างๆก็ขอให้ศึกษาให้ถี่ถ้วนก่อนนะครับ วันนี้เราก็ทำเสร็จเรียบร้อยหมดปัญหาที่คาใจนะครับใน ฟอร์ด โฟกัส นะครับอาการเกียร์กระตุกอาการเกียร์วืดอาการสตาร์ทไม่ได้อาการระบบการสตาร์ทเข้า safe mode นะครับเสร็จเป็นที่สมบูรณ์เรียบร้อยหมดปัญหาที่คาใจนะครับระบบการทำงานของเกียร์นิ่มนวลมากนะครับนะครับขับไปเรื่อยๆนะครับ นะครับ ดังนั้นในระบบการซ่อมของระบบฟอร์ดจึง มีความสลับซับซ้อนนะครับบางสถานที่ไม่กล้ารับไม่กล้าซ่อมสักเท่าไหร่นะครับเนื่องจากระบบจะมีปัญหาทำพอเราทำเสร็จไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือก็ เดี๋ยวก็ระบบก็จะไป ไปเรื่อยนะครับระบบก็จะไปเรื่อยไปไปเป็นตรงโน้นไปเป็นตรงนี้นะครับไม่เป็นปัญหาที่ไม่จบไม่สิ้นไม่ซากสักทีนะครับก็จบปัญหาที่คาใจนะครับท่านไหนมีปัญหาปรึกษาเราได้นะครับที่ร้านอู่ปอเจริญยนต์หนึ่งศูนย์แปดสี่สี่ศูนย์สามหกแปดหนึ่งสี่ร้านอู่ปอเจริญยนต์สองศูนย์แปดแปดศูนย์สามห้าศูนย์หกหนึ่งสี่โอเคนะครับสวัสดีทุกท่านครับผม